คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญ10 บาท ที่มีการแบบสอบถามกันมาค่อนข้างจะบ่อยนะครับสอบถามกันมาเยอะนะครับว่ารับซื้อแบบไหนรับซื้อแบบไหนนะครับ เหรียญ10 บาทปกติทั่วไปนะครับจะผลิตออกมามีทั้งหมดหลากหลายรูปแบบนะครับมีประมาณ61 แบบ61 วาระนะครับถือว่าผลิตมาออกมาใช้หมุนเวียนด้วยเหมือนกันนะครับพบเจอกันบ่อยนะครับเหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับวาระปกติผมรับซื้อเหรียญละไม่เกิน12 บาทนะครับก็ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญ ที่ได้รับความนิยมมากกว่านะครับเช่น2เหรียญนี้นะครับเหรียญ10 บาท2เหรียญ2วาระที่ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาค่อนข้างจะดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็คือวาระนี้นะครับวาระแรกก็คือเหรียญ10 บาทครบรอบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับเหรียญ10 บาทครุฑแล้วอีกวาระหนึ่งก็คือเหรียญ10 บาทเอเปกนะครับเหรียญ10 บาท2แบบนี้นะครับผมซื้อสภาพแบบผ่านใช้ไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดนะครับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100 บาทนะครับราคาตอนนี้ซื้อได้เริ่มต้นที่100 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับ ราคาในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับก็แจ้งราคาที่รับซื้อได้นะครับเหรียญหลักๆเลยนะครับที่รับซื้อก็มี2วาระนะครับ10 บาทครุฑและ10 บาทเอเปกแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นที่เหรียญละ100 บาทนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญที่สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างจะบ่อยนะครับใครมีก็ลองสอบถามส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับติดต่อได้ทั้งทางข้อความเพจหรือว่า ไลน์ ID ก็ได้นะครับ ไลน์ ID เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะครับ